แม้เส้นทางชีวิตของนางสาวสุรีรัตน์ใจบุญทาจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะทุกๆวันยังคงพบเจอกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตด้วยเหตุทุพพลภาพสูญเสียการมองเห็น
ไปหาหมอหมอว่าแม่ประสาทตาแม่มันพุนมากนะปะได้แค่นี้แล้วไม่ดีขึ้นมันจะเร็วลงเรื่อยๆ
สำนักงานประกันสังคม มุ่งมั่น ช่วยเหลือ เฉลี่ยทุกข์ เฉลี่ยสุข โดยนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมคณะลงพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ถึงผู้ประกันตนทุพพลภาพ ในโครงการสปส.มอบสุข ตามทางเลือกที่สอง ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะได้รับเงินช่วยเหลือผู้ทุพพลภาพ จากสำนักงานประกันสังคม เดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สิบห้า ปี
ท่านสุชาติชมกลิ่นท่านห่วงใยผู้ประกันตนมากๆอยากจะเรียนพี่น้องทุกคนว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนี้สำนักงานประกันสังคมจะเข้าไปดูแลเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตครับ
ขอบคุณทางประกันสังคมกระทรวงแรงงานแม่มีแม่อันดับหนึ่งแล้วมีประกันสังคมอันดับสองเนี่ยอยู่ได้สบาย
ประกันสังคมพร้อมดูแลเคียงข้างผู้ประกันตน เพราะคุณคือครอบครัวประกันสังคม